ความสัมพันธ์ฝืดเคืองให้ทำสิ่งนี้ หยุดนิ่ง หยุดคิดวนเวียน หยุดโทษตัวเองแล้วก็หยุดการเปรียบเทียบ ให้ยอมรับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากำลังมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีแก้ด้วยกันนะคะ คุยกัน เจรจากัน หาช่องทางเพื่อที่จะมีแนวทางแก้ไขไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วเราก็กลับมารับผิดชอบในส่วนที่เป็นของเรา มาทานอาหารดีๆ ทานยาตามเวลา นอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเองชอบสบายๆค่ะ แล้วกลับไปคุยกับคนรัก หาช่องทางแก้ไข ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไขร่วมกันนะคะ ไม่นานเดี๋ยวความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนก็จะกลับคืนมาเองค่ะ เพื่อนๆเชื่อเถอะว่าถ้าเราได้คุยกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด Dr.Darling เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ได้เจอคนรักที่มีความสัมพันธ์ที่ดี แก้ปัญหาร่วมกัน มีการช่วยเหลือกัน อภัยให้กัน ดูแลกันไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ